ใครยังไม่กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดถูกใจ กดแชร์และกดคอมเมนต์นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องใบอุ๋ง Channel นะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาเล่นเกม High School Simulator ด้วยนะคะ 2018 นะคะทุกคน ก็เป็นเกมนี้นะคะ ก็วันนี้จะมาฆ่าคนนะคะ
โอ้ยโคตรโหดเลยครับผม
ฆ่าคนกันดีกว่า แต่ว่ามันเป็นผมสีนะฮะ
แต่ในชีวิตจริงไม่ได้ใช่ไหมครับลูก
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้
ฉันจะฆ่าคนทำไมไม่มีอะไรฆ่า
ฆ่ายุงครับ
โอ้อันนั้นก็บาปแล้วล่ะค่ะตอนนั้น
อุ้ย เหรอครับลูก
จริงๆมันบาปแล้วทุกคน ใครอยากตบยุงก็ตบไปค่ะ แต่คุณระวังบาปด้วยนะคะ เทพเจ้าลงโทษแน่นอน เดี๋ยววันนี้ฉันจะเป็น คนผมยาวคนหนึ่งนะเฮ้ยไม่เป็นไรก็ได้ป้าเดี๋ยวฉันค่อยไปเปลี่ยนในทรงผมน่ะ คือบอกเลยนะว่าแอปเนี้ยมันดีมากพ่อ
ครับ
คือหนูจะถามเลยว่า ถ้าสมมติว่าอยากปลดล็อกไอเนี่ย เราไปเปลี่ยนตัวในนั้นได้ไม่มีโฆษณาคั่นแล้วมันจะไม่มีที่ปลดล็อกด้วย
จริงป่ะครับ อ๋อ โอเคโอเคโอเค
ง่ายๆเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปกันนะคะ แต่
ไปกันเลยครับผม
หนูชอบเป็นคนที่ชอบเล่นตัวผู้หญิงนะคะทุกคน มาเดี๋ยวเริ่มเกมกันเลย
ณที่แห่งหนึ่งหนึ่ง
มีโฆษณาด้วยนะคะทุกคน
ปิดมันครับ
ปิดยังไงอะ <laughs> เกมนี้มันไม่ใช่เน็ตนะ
ณที่แห่งหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
โรงเรียนในบ้านของผู้หญิงยันจังอันนี้เละ ไม่ใช่เนี่ยไม่
เขาชื่ออะไรตั้งชื่อเขาว่า
อันนี้หนูตั้งชื่อว่าน้องเมลิ
เมลิ
ไม่ใช่ น้องมารีก็ได้ค่ะ
น้องแมรี่
สวัสดีค่ะวันนี้ฉันจะมาบอกนะคะว่าทำไมฉันถึงฆ่าคนค่ะ วันนี้ฉันนะคะคือแบบว่าฉันนี่อยากได้รุ่นพี่มากเลยนะคะแต่มีคนในผู้หญิงมา ฉันจะเอาคนหนึ่งให้ได้เลยค่ะอันดับแรกนะคะฉันก็ต้อง
โอ้โห โคตรโหดครับผม
โหดอยู่แล้วป้าก็เป็นยันจังยันจังมันต้องโหด
แต่ในชีวิตจริงไม่ได้นะครับผมมันต้องอยู่ในเกมอย่างเดียวนะครับ
ใช่ค่ะ ก็อย่าไปเลียนแบบ ไม่มีใครเลียนแบบหรอกเอาจริงเดี๋ยวก็โดนตำรวจจับอะ ไปค่ะเดี๋ยวเราเข้ารถ ของตัวเองกันเจ้ารถอะไรดีอ่ะ เฮ้ยพ่อคะ
ครับ
มีรถเท่ด้วยว่ะ
เฮ้ยไหนครับ
นี่รถเท่
ว้าวว้าวรถโบราณเลยอะ
คนรถโบราณนะคะผม
เฮ้ยแต่รถมันสวยกว่าซากุระสคูลซิมูเลเตอร์นะเนี่ย
ใช่ค่ะมันเหมือนของจริงแต่ว่ามัน
มันเหมือนของจริงมาก
นี่ค่ะ มันใช้ของผู้บอกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะมันเป็นแบบว่าฟิลเตอร์เฉย
สีมันเหมือนจริงมากเลยครับ
ๆใช่ค่ะแต่เข้าไม่ได้ค่ะ แล้วคือคันนี้นะคะคือเราเนี่ยขับแรงได้แต่เวลาเราเนี่ยเอาออกนะคะมันจะฟรึ้งเข้าไปค่ะเพราะว่าห้ามขับแรงค่ะ
โอ้ จริงมากครับ อ๋อ
นี่สวัสดีค่ะสวัสดีจ้าเชิญนั่งที่ได้เลย
โหเนี่ยเฮ้ยนี่มันกวางเหรอ
โอ้โห สวัสดีค่ะคุณกวางนี่เขาชื่อกวางไงกวาง
เขาชื่อกวางนะครับผม
ต้องฮัลโหลเขาก่อนอันยอง
ไฮ
อันยองอาเซโย นั่นมันเกาหลีแล้วอันนี้ญี่ปุ่น
Hi
เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนทรงผมกันดีกว่าทรงผมของเราจะเป็นทรงผมอะไรดีนะ
Hi
ทรงผมนี้เบื่อแล้ว
ครับ
ทรงผมนี้เบื่อแล้วนะทุกคนคือแบบเบื่อมากอุ้ยทรงผมนี้อุ้ยไม่ได้อะ ต้องหาทรงผมอะไรที่แบบสวยๆครู เฮ้ยอันนี้ก็ได้นะฉันรู้สึกว่ามันสวยมากเลยอะแล้ววันนี้ฉันจะมาฆ่าคนผมสีส้ม ไม่ใช่หรอกวันนี้จะมาฆ่าคนผมสีม่วงอ่อนหรือม่วงเข้มก็ได้นะ เปลี่ยนสีกัน นี่ม่วงเลยนี่เอาม่วงเข้มไปเลยจะได้รู้ว่าฉันเนี่ยเป็นคนที่รักรุ่นพี่ที่สุดในบรรดานี้ไม่มีใครมายุ่ง และแกก็อย่ายุ่งด้วยเข้าใจไหม เฮ้ย เปลี่ยนชุดก่อน วันที่จะมาฆ่าคน วันนี้ฉันจะแบบ มาฆ่าคนด้วยเตรียมชุดแม่บ้านฮ่าฮ่า ขับรถดีกว่า ขอบคุณมากเจ๊ เอา ยังไงวะ ให้ขับรถดีกว่านะ เอายังไงล่ะทีนี้ โอ๊ยเบื่อแหละไปที่โรงเรียนดีกว่าวับ วับ ไหนดูสีว่ามีคนผมสีม่วงหรือเปล่าโอ้โหห้องเรียนเราไม่มี สุดยอด <laughs> มาดูห้องต่อไปดีกว่าห้องนี้มีคนอุ้ย มาบางอาจที่จะมาไว้ทรงผมสีม่วงได้ไง มานี่เลยนะ แต่นี่ด้วยเป็นเด็กเนิร์ดใช่ไหมล่ะฮะเด็กเนิร์ดฉันก็ฆ่า ให้หมด โอเค รอดไปนะคะผอ.เดี๋ยวก่อนนี้ล่ะ ขอโทษทีนะคะมีใครผมสีม่วงบ้างคะไม่มีจ้ามีแต่ผมสีแดงสีดำแล้วสีขาวแล้วก็สีเขียวจ้า อ๋อรอดตัวไปนะคะ
โอ้นี่เปลี่ยนทรงผมแล้วนะครับลูก
ใช่ค่ะคือวันนี้เราจะมาฆ่าคนผมสีม่วงค่ะ
โอ้ โหโคตรโหดครับผม
โหดมากเลยนะคะแค่ได้ยินคำฆ่าก็โหดแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูชมรมกันชมรมก็จะอยู่ข้างๆเราเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูห้องหนังสือกันก่อน เอ๊ะ สวัสดีค่ะขออนุญาตตามมาหน่อยนะคะ เฮ้ยแต่ว่าคนนี้เขาตามไม่ได้อ่ะ ทำไงดีอ่ะ ไม่เป็นไรเราอ่ะมือโปรอยู่แล้วเดี๋ยวเราคิดไว้เอง นี่ล่ะ รอดตัวไปนะคะใส่หูแมวด้วยนะ แล้วนี้ล่ะ อ๋อ นี่ไม่มีคนอยู่นะ สุดเสร็จมาดูภาพยนตร์แน่ๆเลย แล้วนี้ล่ะ อุ๊ย ผมมอง อุ๊ย แต่ว่าเข้าได้แล้วเนี่ย้
โอ ยอ๋อ789
บ๊ายบายละกัน แต่ดูก่อนนะว่าล่าลำเป็นยังไงบ้างโอ้โหสีฟ้าแล้วนี่ล่ะ ผมสีฟ้าโอเคต่อตัวไปนะจ๊ะแต่วันหน้าจะมาฆ่าคน ผมสีฟ้าแน่ๆแกไม่รอดแน่นอน
ผมสี ฟ้านะคะ
และเพื่อนในห้องฉันก็ไม่รอดฮะ เราต้องมีคนหนึ่งมันอยู่บนฟ้าไว้ทุกคน มาแล้วมาแล้ว เฮ้ย รอดตัวไปนะคะรุ่นพี่ มีการกดอก นี่ว่าเป็นฝาแฝดฉันหรือไงฮะ
แล้วแค่ลูก
โอ้ยบอกเลยนะว่าฉันโคตรบยอมากเลยอะ
คืออะไรครับ
ไม่บอกค่ะ
คืออะไร ปอย
ปัดยาอางค่ะ
อา
ใช่ค่ะทุกคน
แล้วทราบครับผม
สวัสดีค่ะ ใครอยู่คนโอ้ย ค่ะเลยญาตินะคะมีคนมันเหมือนมีฝาแฝดเลยอะมันเหมือนมีฝาแฝดผู้ชายจะก็ฆ่านะจ๊ะไม่ใช่แค่ผู้หญิงนะ
แต่มันเหมือนจริงมากเลยนะ
ใช่ค่ะเหมือนจริง
มันรูปมันสวยกว่าซากุระ
แต่มันก็สวยนะ
อืม
มีใครผมสีม่วงปะจ๊ะ ไม่มีจ้า ขอบคุณมากค่ะ ขอโทษขอดูหน่อยไม่มีคนพ่อ ฉันเจอแล้ว สองคนนี้มาได้ไงเนี่ยมานี่เลย
<laughs>
แล้วก็อีมัดผมยันจังด้วยมานี่มา แต่ครูรอดตัวไปนะคะไม่ใช่แบบว่าจะโดนฆ่านะแต่ว่าบอกเลยเฮ้ย มานี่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  มานี่เลยนะ แกคิดว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวขอดูก่อนมีแต่ผมสีม่วงตามเรามาทั้งนั้นนะทุกคนดูดิเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมผมสีม่วงตามมาเรามาทั้งนั้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูข้างนี้กันก่อน ไม่มีนะจ๊ะอ๋อห้องนี้เราตรวจไปเรียบร้อยแล้วไปตรวจห้องนั้นดีกว่า คุณต้องดูคุณครูด้วยนะเนี่ยว่าคุณครูผมสีม่วงหรือเปล่าอ๋อคุณครูไม่ผมสีม่วงนะจ๊ะมานี่เร็ว มานี่เร็ว Yes strawberry
เขาพูดได้ด้วยเหรอ
ได้ มันปูได้ อันยอง
อันยอง
โอเคน่าจะหมดแล้วนะ นั้นมันน่าจะไม่หมดนะทุกคนเพราะว่าชมรมมาอีกเยอะ
โอ้
ชมรมอีกเยอะเลยทุกคนแต่เราว่าเราอะควรที่จะไปฆ่าก่อนแล้วค่อยมาตามหาก่อนนะคะทุกคนอะ เราจะฆ่าด้วยเราจะฆ่าด้วย
ไม้จิ้มฟันครับผม
ไม้จิ้มฟันมันน่าจะฟันหักตลอดเลยนะก่อน นี่มีไหม
ไม้จิ้มฟัน
มันจะมีขวาน
จิ้ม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 นะครับผม
นี่ค่ะไม้จิ้มฟัน
ไหน
เป็นไงไม้จิ้มฟัน
โอ้ มันมาแค่ขี้หูนี่เอ้ยไอตัวนี้มันคืออะไรอะไอตัวเนี้ย
บอกเลยค่ะว่าให้เขานะคะเดินตามเรามาค่ะ
โอ้มันคล้ายๆกับเหาะได้เหรอคะลูก
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มันเหาะได้นะโอ้โห
เฮ้ย ทำไมฮะ และแกด้วย
เขามี
และแกด้วย
พลังพิเศษเหรอครับถ้าเขาสวมนี้มีพลังพิเศษปะ
ฮ่าฮ่าฮ่า ใช่ค่ะโอ้ยทำไมคิดถูกเนี่ยนี่คือครั้งแรกที่พ่อคิดถูกเลยนะทุกคน
อ๋อเฮ้ยชน วงกบแตกหมดแล้ว
ไม่แตกหรอกค่ะแตกก็แตกไปเฮ้ยเดี๋ยวกันทำไมมันมีคนรอดอ่ะ
เปี้ยง
ไม่เป็นไรแล้วต้องพาเขามานี่เดี๋ยวนี้นะเอียนจัง มานี่เดี๋ยวนี้นะ มานี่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  ถ้าเราใส่อันนี้มันจะตกใจปะ เอาไม่ตกใจเอาตกใจเฉย งั้นฆ่าทุกคนเลยไหม
เขาวิ่งหนี
อ่ะ อู้ดีที่มีคนผมสีม่วงไปด้วยนะทุกคนจริงๆตำรวจเนี่ยฆ่าเราได้นะคะแต่ว่าเราฆ่าตำรวจได้ โคตรโหด เอ้ยฆ่าคุณครูด้วย บอกเลยเหมือนฆ่าทุกคนในโรงเรียนอะ ฟังคุณครูสิฉันไม่กลัวหรอก ฉันไม่กลัวหรอก
เขาวิ่งหนีกันทั่วเลยเขาวิ่งหนีเขากลัว
กลัวก็กลัวไปสิ
ใช่ปะ
ฉันไม่กลัวแกหรอกนะแกอยากไปแจ้งตำรวจแกก็ไปแจ้งไป โอ้ย สี นี่ล่ะ รอดตัวเปรตนะจ๊ะไม่มีใครตายทั้งนั้น แต่ว่าต้องดูตำรวจด้วย งั้นขอไปที่นี้เอ้ยลืมไปว่าคนนี้เขามีผมสีม่วง แกคิดจะเป็นยังไง ถ้าเป็นเพลงนี้นะคะก็จะเป็น เพลงอะไรนะเป็นเพลงที่แบบว่า คือแบบ โดนเราเนี่ยโดนฆ่าค่ะพ่อ
จริงครับ
จริงนี่คนนี้ด้วย นะนี่คนนี้นะโอเคแบบว่ารอตัวไปเดี๋ยวเราจะไปดูอีกคนนึง ซึ่ง ใครกันนะ เรื่องขันใส่ เป็นไงเท่ปะ อะไร ว้ายทำไมมันเป็นอย่างนี้เนี่ยโอ้นี่ผมสี ส้มนะจ๊ะ คุณครูมีใครผมสีม่วงบ้างเราต้องดูรายละเอียดให้ด้วยนะไม่ใช่หรอว่า ไม่มีใครแล้วไปที่นี่ดีกว่า มีใครผมสีม่วงปะจ๊ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมสีม่วงเหมือนฉันทำไมฮะผมสีม่วงเหมือนฉันทำไมฮะ ฮะฮะ
เขามีโจทย์เหรอเขามีโจทย์ให้เหรอ
ไม่ใช่ค่ะไม่มีโจทย์ให้ค่ะแต่ว่าเราสามารถที่จะแบบ ปล่อยพลังได้ค่ะมันก็จะมีของมาวางไว้ให้ตรงด้านหน้า
อืม
ระเบียง หน้าโรงเรียนเลยค่ะ ก็จะมีอันนี้เราต้องมีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาทำไมฮะมาทำไมถึง นี่รู้แล้ว ขอเข้าชมรมด้วยค่ะ เร่งเวลาดีกว่า เร่งเวลาแล้ว ทีนี้คนผมสีม่วงก็หายไปเรียบร้อยแต่เราต้องไปสำรวจตรงนี้ด้วยนะไม่ใช่แค่ไปสำรวจตรงอื่นนะ เราต้องไปที่นี่เหรอ
หายไปหมดแล้วเหรอ
เฮ้ยตำรวจหวัดดีค่ะผมไม่ใช่คนร้ายเลยนะผมไม่ได้ฆ่าคนสักคนเลย
ไม่ใช่คนร้ายได้ไงเหาะได้งั้นน่ะ
อ๋ออันนี้ใช้แค่เอฟเฟกต์ค่ะ
อ๋อ กระโดดเอาใช่ไหมครับ
สิค่ะโอ้ยทำไมปึ๊กจัง มาดูที่โอ้ผมสีฟ้านะคะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาต้องยิงเราแน่ๆเลย มาดิมาดิมาดิมา ดิมา ดิมามามา คน นี่หน้าตำรวจนะทุกคน นี่คือหน้าตำรวจนะทุกคน คือตำรวจเขาไม่ให้ไว้ผมเว้ยเขาไม่ให้ไว้ผม ไว้สีผมถูกแล้ว เฮ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไงเฮ้ย คนนั้นใช่ผมสีม่วงหรือเปล่า อ้าวเขากลับไปแล้วอ่ะ เฮ้ยผมสีม่วงเหรอผมสีม่วงเหรอเฮ้ยเฮ้ยพ่อคะ
ครับ
เขาซ่อนอาวุธอะ
ไหน
ดาบ
โหมีด้วยเหรอ
มีดิ โอ้ยแกน่ะมันช่างร้าย
นี่ไม่เหนื่อยแล้วเนี่ยเหาะเอาเนี่ยเหนื่อยไหม
โอ้ไม่เหนื่อยอยู่แล้วค่ะก็เหาะ
วิ่งก็ไม่ได้วิ่งเดินก็ไม่ได้เดินเหาะเอา
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาบอกว่าขี้เกียจฉันขี้เกียจ
อย่างเดียวเนี่ย อื ม
ฉันขี้เกียจที่จะเดินฆ่าฉันอยากจะเหาะฆ่า
อืม
นี่เขาบอกอย่างนี้ฉันก็เลยทำตามใจนางสักหน่อย เนาะ
ครับ
เฮ้ย เฮ้ยเราต้องไปบุกแล้ว มีใครผมสีม่วงปะจ๊ะ เฮ้ย อ๋อคนนี้ผมสีขาวล่อตัวปลาย ฉันมาแล้วแกไม่มีทางยิงฉันได้แน่เพราะว่าฉันเหาะสูงขนาดนั้นอะ มานี่ สิ แกนึกว่าฉัน ยังไงฮะ มีสิ่งของที่เราไม่เคยไปบ้างวะ มีปะ มีปะ ค่ะตำรวจให้หมด มันจะมีเอฟเฟกต์บอกว่าย่าย่าด้วยนะเนี่ยแปลว่าอะไรอ่ะ อ๋อแปลว่า ย่า คือ เฮ้ยอยากจะทำอย่างนี้ว่ะ แบบนะ เออ เออ เออย่า อุ้ยอุ้ยเราฆ่าคนนี้ด้วยเหรอโอ้ย สงสารมานี่มามานี่มามานี่มา ไอ โยนศพพ่อคะมันมีสิ่งของนึงค่ะอุ้ย
เฮ้ย
ตำรวจมาฆ่าฉันทำไม
เรียบร้อย
ก็เลยไปฆ่าคนเนาะ ก็เลยไปฆ่าคนอ่ะเวลาไปฆ่าคนนะ จะขอโทษทีนะ ฉันเผลอไปฆ่าคนนะจ๊ะ ขอโทษที แล้วก็พ่อค้ามันจะมีนี่ค่ะพ่อมาดูนี่พ่อคะ พ่อเห็นไอ้ที่ลากศพไหมคะและเห็นตัว X ไหมคะ
ทำไม
ไอ้โยนศพค่ะ
โยนเลยเหรอ
ใช่ค่ะเขาเรียกว่าโยนศพค่ะ มามามา ไม่มีทางฆ่าได้ ฉันคือแบบมือโปรมาก เป็นไงเป็นไง โคตรมือโปรอะค่ะน้องๆเฮ้ยเฮ้ยใครอะ เฮ้ยใครอะ อุ้ย มาดิครับก็มาดิ มาเลยมาเลยออกมาเลย ว่าตำรวจ โอ้ พ่อคะ พ่อ
ครับ
ถ้าพ่อยังไม่ดูนี่
โอ้โห ว้าย
โคตรโหด โหดมาก
เขาคือแม่มดนะครับ
เอาฟื้นมาเหรอฟื้นมาเหรอไม่สลบ
เขาคือแม่มดที่จะมากำจัดทุกคน เขาคือวายร้ายว่าโอ้โหตำรวจเรียบร้อย
บ๊ายบายนะบ๊ายบาย ไปถึงบ๊ายบายเขานะเฮ้ย
โอ้นี่เหาะขึ้นมาได้อย่างนี้เลยเหรอ
มีเครื่องบินด้วยอ่ะเฮ้ยอยากขับอ่ะลองขับได้ไหม
อ๋อแสดงว่าหมวกนี้เป็นหมวกบวกซูเปอร์ฮีโร่เลยฮะ
ไปขับกันนะครับผม
ขับเครื่องบินได้ด้วย
ขโมยขโมยขโมย
โอ้สุดยอดแล้ว
ขโมยดูพ่อ นี่คือโรงเรียนของเรานะทุกคน แล้วก็นี้นะคะก็จะเป็นด้านล่างนะทุกคน พ่อขา นี่ก็คือเราฆ่าหมดเรียบร้อยแล้วค่ะทั้งแม่ค้านะแล้วก็คือวันนี้เราก็ได้มาขี่เครื่องบินด้วยเนาะก็อันนี้คือครั้งแรกที่เราขี่เครื่องบินในเกม High School Simulator นะครับผมพาพ่อมาเล่น High School ครั้งแรกนะคะทุกคนเลย
โอ้โหแต่มันโหดมากครับผม
โหดมากค่ะแต่ว่ารู้ไหมคะว่าอันนี้มันยังไม่มากพอนะอันนี้มันแค่จิบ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 มากแต่ว่าถ้า Simulator เนี่ยคือซากุระค่ะซากุระเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าถ้าสมมติเราฆ่าคนนะคะฆ่าคนแล้วมันอยู่กลางใช่ไหมคะเขาเนี่ยจะไปแจ้งตำรวจแล้วมันจะมีรถคันหนึ่งค่ะเราไม่สามารถฆ่าเขาได้เราต้องเอารถชนอย่างเดียวถึงรถไหม้ค่ะเขาจะตายได้ค่ะผมก็คือประมาณนี้นะทุกคน ก็ขอเตะบอลหน่อยละกันพ่อคะ
ครับ
ถึงเวลาลาทุกคนแล้วค่ะ
โอ้ลาทุกคน
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ช่องอะไรนะช่องอะไรนะ
ขอให้ถึงพันเยอะๆนะคะทุกคน ทุกคนคะคือแบบว่าเรามี TikTok แล้วนะคะให้ทุกคนนะคะพิมพ์คำว่าใบอุ๋งแล้วก็จะเจอนะคะทุกคนเราก็จะบอกว่าใบอุ๋ง Channel ตัวจริงเด้อนะคือมันจะเป็นแนวอีสานนะคะเพราะว่าก็แน่นอนนะคะผมวันๆกินแต่ส้มตำ
โอเค
ก็อย่าลืมไปกดติดตามด้วยนะคะติดจับเลยกดติดตามด้วยนะคะทุกคนกดกระดิ่งก็ได้ไม่ใช่ ถ้าใครนะคะอยากทำอะไรอีกนะในเกมนี้นะคะและมีความลับอะไรบอกเรามาได้บ๊ายบายค่ะ5 โมงแล้วเนี่ย5 โมงแล้ว